ปิงครับโอ้โห ท่านประธานครับอ่าสู้ๆครับพี่ป๊อปและทีมงานสู้ๆเหมือนกันครับปิงผมเชียร์ปิงอยู่นะ
คุณมงคลเชียร์จิมมี่
อ๋อจิมมี่
ครับ
จิมมี่เนี่ยเพิ่งการกลับมาในรอบหลายปีเลยเอาอย่างนี้เดี๋ยวพาพี่มาดูการปล่อยตัวกันนิดนึง
มาดูนิดนึงครับ
ไฟแดงดับแล้วครับโอ้โห
ไปแล้ว
ความมันในรุ่นนี้ครับ C เจ็ดสิบ ตุ่มติ๋มสายโมครับ
วิเชียรขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับตอนนี้ครับ
โอ้โห ตาไอฮะตาไอเชียงใหม่โดดขึ้นมาครับเอาไล่กันมาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับให้เขาโดดกันมาก่อนครับ
โอ้ยสลาวุธทำไมขึ้นมาเร็วมากครับสลาวุธ
โอ้ยตรงนั้นที่เห็นขาวๆนั่นไม่ใช่อะไรนะครับเป็นผงเคมีนะครับ
เอา ครับ
เคมีหนาลื่นออกไปนะครับกันคราบน้ำมันนะครับอ่ะมาดูตรงนี้ครับดูฮะบรรยากาศสวยๆครับพี่ ดูดิดูดิดูรถนี่นี่คาขับนะครับโอ้โห
อุ้ย
มาแล้วครับเจ้าไอฮะเจ้าไอวิเชียนครับตามไปด้วยหนึ่งแปดศูนย์ครับคมสันครับ
มาเลยครับผู้นำครับ ครับคมสันครับ
คมสันสีธงชาตินั่นเองครับมาแล้วครับจากหมีบางกรวยครับแล้วก็สี่สี่เก้าครับ
โอ้สี่สิบเก้าสลาวุธนี่ครับ
เออไม่เหนื่อยเลยฮะขับใหญ่เลยฮะแล้วเจ้าอ้ำครับอ้ำมาแล้วนะครับตามมาด้วยโอ้หลากหลายคนครับนี่ฮะอันดับหนึ่งอันดับสองก่อนดีกว่า
นี่โอ้ยโอ้ย
นี่ เอาพี่น้องเจ้าเชียงใหม่อยู่ไหนละเจ้ามาเชียร์กันหน่อยเจ้าพลังไส้อั่วเจ้า
ส่งกันเข้ามาส่งแรงเชียร์เข้ามาครับเชียร์หมายเลขยี่สิบสามวิเชียรครับ
อ่านี่ครับ อ่านี่โอ้โหโยนเข้ามาครับเจ้าพีครับเจ้าพีครับ
โอ้ยลึกไปแม
Peerapong ครับโอ้โหโอ้โหนี่ครับมาแล้วครับโซ่ครับโซ่ขึ้นมาแล้วครับคันนี้แหละครับเจ้าโซ่ครับการกลับมาของเขาครับโอ้เอารถคันนี้มาครับเป็น
่ เอ้า แม่
Vios สีน้ำเงินเนี่ยนะครับเทอร์โบนะครับคันนี้ตามไล่เจ้าฟ้องอยู่ครับ
เอาแล้ว
เอาแล้วครับถูกคู่ถูกเวลานี่เจ้าพีครับจาก vp32 ครับมาแล้วครับกองเชียร์ vp32 อยู่ไหนครับและกิตินันโตบัวครับมาตามกันต่อไปครับกิติซอเฮงก็มาครับมาแล้วครับโอ้โหหลากหลายรุ่นเลยครับโอ้โหดูกันเข้ามาครับเอาแล้วครับเจ้าแจ๊บเอาโดนฟ้องไหมฟ้องสี่หนึ่งสองฟ้องเปิดมาฟ้องเปิดมาฟ้องเปิดมาไม่ได้ครับในจังหวะนี้
โดนไหม ยังยัง โอ้โห
แหม เข้ามาตรงนี้ครับสุดทางตรงครับลงมาตรงนี้ครับโอ้โหคมสันสีธงชาติคมสัน
จี้เข้าไปคมสันจี้เข้าไปแล้วครับติด
คมสัน คมสันคมสันศอกซ้ายคมสันศอกขวาเอาไม่ใช่มวยฮะโอ้โหมันเลย
ติดตูดติดตูด เอา
โอ้โหหมายเลขสองสามครับวิเชียรครับวิเชียรเดือดแต่เช้าครับพลังไส้อั่วพลังไส้อั่ว
หนีครับหนีคมสันครับ
เอาดิครับมาเจอหมีบางกรวยครับเอาแล้วครับคมสันไม่ยอมครับวิเชียรบอกเฮ้ยคมสันนายกินอะไรมาวะโอ้โหทำไมวิ่งเดือดขนาดนี้
โอ้
โอ้โหดูดินำห่างเลยอะนะฮะคมสันกับวิเชียรเนี่ยวิ่งเวลาเท่ากันนะครับพี่
มา โอ้โหครับ หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่งโอ้โห
อุ้ย
เอาแล้วครับมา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 เดือดกันแล้วเดือดกันแล้วมามามานะครับโอ้โห
เอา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  นี่กลุ่มกลุ่มหลังครับกลุ่มหลัง
นี่กลุ่มกลางๆพี่เริ่มในสามสองครับมาแล้วครับกิติทอเฮงแล้วตามมาด้วยเจ้าอ้ำกิตินันโตบัวนะครับตามมาด้วยเจ้าฟองครับแล้วก็เจ้าแจ๊บครับธีรพัฒน์พิมพาเรือตัดมานี่ครับเจ้านนท์ครับพงษ์พนธ์เอี่ยมสมุกรและวัยรุ่นราชบุรีครับวัยรุ่นราชบุรีตื่นหรือยังจากภูวพลครับมาแล้วหมายเลขสี่สี่สี่คันนี้ครับจาก
โอ้ นี่ครับ
ที จี อาร์ Shop ครับ และนี่ครับสี่หกหกนี่เด็กเมืองเพชรเลยฮะเด็กวัยรุ่นเมืองเพชรเลยครับสี่สี่หกครับอ่าสี่หกหกครับขออภัยครับสี่หกหกครับ
เอาโอ้คมสันคมสัน
โอ้อ้าวอ้าวอะไรเฮ้ยทำไมรัดอย่างนั้น
คมสันแซงแบบนี้เลยโอ้ยไม่ได้
คมสันคมสันต้องคืนต้องคืนนะ คมสันคมสันต้องคืนนะทีมงานบอกเลยนะไม่งั้นซวยนะหนึ่งแปดศูนย์คุณ
งานเข้า
เอ้ยคุณมารัดรัดแท็กอย่างนั้นไม่ได้เออคืนคืนดีดีดี้มารยาทถูกต้องแหมถึงกับส่ายหัวตัวเองเลยฮะ
อ้าวอ้าวโอเคโอเคโอเคโอ ยนี่ครับ อ่า หลุดไปไม่เป็นไรโอ้ยนี่ครับนักแข่งครับ
โอ้โห เขา เออเขาวิ่งเป็นไส้อั่วนี่เป็นวิ่งเป็นไส้ตรงเลยโอ้โหตายแล้วคมสันเอ้ย้
อ่า โอ ย
ไปไปไปใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาครับอย่าหยุดครับอย่าหยุดพิมพ์ครับโอ้โหคนดูเกือบพันคนขอบคุณมากครับขอบคุณ
เอา โอ้ย
วันหนึ่งคนพันคนดูครับนี่ครับบอกเลยครับเลสนี้ตุ๋มติ๋มสายโมนะครับเจ็ดศูนย์เป็นคนจัดให้นะครับใครที่อยากสนุกกับเขาครับลงไปติดต่อกับตุ๋มติ๋มได้นะครับโอ้โหดุจริงๆครับตุ๋มติ๋มจัดมาเอาละครับโอ้ประกบหน้าหลังครับเจ้าโซ่จะโดนหรือเปล่าโอ้โห
เอา เอาประกบ แหกขึ้นมาได้แล้วครับตอนนี้ครับ
นี่นะครับกรกฎแก้ปังครับนี่ครับมาแล้วครับกรกฎแก้ปังฮะโอ้โหเจ้าโซ่กลับมาครับรอบหลายปีเลยนะครับโอ้โหนี่ครับ
ไล่มาด้วยพงษ์ปนดครับ
อ่า
เจ้านดเอาเจ้านดพยายามที่จะเบียดไปเอาคืนเอาคืน
เอาแล้วโตโยต้า เอาดิเอาเอาได้ไหมล่ะวีออสซิตี้ซิตี้ซิตี้ตอนไหนซิตี้เอาเว้ยโอ
เอาได้ไหมโอ้โหพงษ์ปนด เอาเอาเอา โอ้ ยเจ้าพงษ์ป้นดขึ้นมาได้ครับ
ย โอ้โหเอาจริงๆครับนี่อาจารย์ขวัญดูอยู่ต้องดีใจกับลูกศิษย์ของเขาครับน้องน้ทครับอ่ะแล้วมาอีกคนครับสี่เจ็ดสี่ครับทิศรุตครับทิศรุตก็ขอแซงหน่อยครับ
อ่า โอ เอา
แหมโซ่นี่วิ่งหลายรุ่นนี่ครับหมายเลขหกแปดเนี่ยนะครับกรกฎแก้วปังนะครับ โอ้โห เดือดแต่เช้า
แล้วครับโดนไปแล้วโดนอีกคันครับ
รถแผ่วลงแล้วครับโซ่มีปัญหาแล้วครับโซ่โซ่หย่อนแล้วครับเหมือนโซ่หย่อนฮะทีเนี่ยฮะโซ่หย่อนแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เกิดอะไรครับ สงสัย ไอ้
เอาโซ่โซ่หลุดแล้วเอาต่อต่อมาตัดมาคู่นี้ดีกว่าพี่
โง่โต เอามาเอามาเอามาคู่ที่หนึ่งเนี่ยอ่าครับผม
พลังไส้อั่วฮะพลังไส้อั่ว
อ่าวิเชียรกับคมสันครับระหว่างวิเชียรกับคมสัน
มาแล้ว อ่า วิเชียรบอกโอ้โหผมกินไส้อั่วมาแต่เช้าครับโอ้โหใครไปเชียงใหม่ครับต้องกินครับนี่ครับเอาเอาถ่ายร่มหน่อยถ่ายร่มอ่าดูนะดูอ่าร่มร่มลงอ๋อกลับมาแล้ว
เอา เอาเอา เอา
นี่เจ้าพีครับจากอ่า วี พี สามสอง สี่สี่เก้าครับนี่ก็เป็นของจะสราวุธนะครับตามไปด้วยอ่าโซเรกประชาพันธ์จากโซโซนะครับแล้วก็เจ้าพีนะครับ
สราวุธ ครับ
Peerapong นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยนะทางไกลๆก็เป็นของกิติซอเฮง
อ่าครับ
ดูฮะดูกันแดบเทปฮะเนี่ย ทีมซอโซ่หรือทีมของโซเล็กเนี่ยครับดูแลนะครับเครื่องยนต์นะครับทั้งหมดเลยโดยเจ้าเก่งออโต้เพนติ้ง
ครับผม ครับ
นะครับอูอูสีทำเครื่องอ่ะพี่งงปะ
ฮะอูสีจะทำเครื่อง
เก่งออโต้อ่าออโต้เพนติ้งมันทำสีนะแต่มันทำเครื่องด้วยนะเจ้าเก่งอ่ะเออใครที่อยู่แถวแถวเอ่อลำลูกกานะสายไหมไปลองดูออโต้เพนติ้งนะครับอ้าวอ้าวเจอกันเองนะครับเอาละครับเจ้าพีฮะ
โอ้ใช่ อ่าครับ เอา เอาเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโดน
เจ้าพีครับ บีพีสามสอง
จะโดนไหมจะโดนไหม
พีฟิตหรือเปล่าโอ้เพียวเพียวต้องอัดฉีดแล้วเว้ยเพียวโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ววีเจ้าพีเอาแล้วติดรถช้าไหม
เอาแล้วติดรถช้าติดรถช้าเอายังไง
เอายังไงล่ะโตเล็ก โอ้โหก็ผมตื่นแล้วสวิตช์ไม่ทันเลยครับเช้าจัดครับโอ้โห เอาดูดูดูครับโอ้โหคมสันเอาอีกแล้ว
<laughs>
คมสันคมสันจะคมทุกโค้งไม่ได้คมสัน
โอ้เล่น
โอ้มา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 พี่โอ้ย
เอาเอาเอาโอ้ยเลี้ยวเกือบไม่เข้า
เอาไม่เข้าไม่เข้าครับ
อ่าครับคมสันครับ
โอ้โห มาฮะสุดทุกเกียร์จริงๆครับกองเชียร์ไอซ์เขาบอกว่าสุดทุกเกียร์ฮะโอ้โห
อ่า
จาก ดี แอนด์ พี กาลาดนะอับสวัสดีพี่น้องชาว ดี แอนด์ พี กาลาดทุกท่านครับ
โอ้โหใครทิ้งชิ้นส่วนไว้ตรงนั้น
โอ้ คมสันครับบี้ใหญ่เลยฮะบี้น่าดูเลยฮะพี่หมีฮะกินอะไรมาครับอ้าวมาดูตรงนี้ครับนี่คืออันดับสามอันดับสี่อันดับห้า
สี่ครับ
overall ซึ่งเวลาของวิเชียรกับคมสันครับหนึ่งสองเก้าครับเร็วขึ้นไปอีกหนึ่งทั้งคู่เลย
ใช่ครับ ครับผม
นะครับส่วนในกลุ่มนี้เวลาที่เร็วสุดก็น่าจะหนึ่งสามสี่
สาม ครับหนึ่งสามสี่สามอ่าหนึ่งสามสี่
นะหนึ่งสามสี่ ทั้งสามคันเลย
ใช่
มาแล้วครับโซเรกหัวซิมครับไอ้ดอนน้องซิมผมนี่ตื่นหรือยัง นะซิมนี่โอ้โหซิมซิมต้องเชียร์ซิมซิมอยู่ไหนซิมมาดูซิมมาดูโซเรกขับหน่อยดิ
เอา เอ๊ะ เอา Peerapong จี้ในตูดมาแล้ว Peerapong
พีเอาแล้วพี
พีเฮ้ยพี
พีพียังไงพีขึ้นได้ไหมพีขึ้นได้ไหมนมชมพูคันนี้เขามีฉายาอย่างก็คือนมชมพู
ชมพูอ๋อโอเค
อ่านี่ครับหมายเลขสี่สี่สี่ครับวัยรุ่นอีกหนึ่งคนครับวัยรุ่นราชบุรีเด็กอายุสิบสี่นะ
ครับ อ๋อ
เออเด็กอายุสิบสี่ขึ้นมาจาก
ภูวภพ
ใช่ภูวพล
ว่าภูวพลภูวพล
ภูวพลเนี่ยเด็กอายุสิบสี่ครับขึ้นมาจากคลาสของเอ่อ เอ่อโกคาร์
ครับ
นะครับแล้วก็ train โดยพี่เต้เต้ระยองนะครับ มาแล้วเอาโซ่ไม่หย่อนแล้วโซ่ไม่หย่อนแล้วเมื่อกี้โซ่หย่อนแล้วโซ่โซ่มาแล้วโซ่หย่อนน้ำมันโอ้
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ้าวเว้ย
โซ่ตกใจเลยฮะแต่เมื่อกี้โซ่หย่อนไปนิดนึงฮะโซ่ไปตึงมาแล้วฮะ
โอ้เพื่อน อ้าววิษณุไล่วิษณุกำลังจะเอากลับคืนมาอ้าวแล้วครับ
อ่าเข้าแล้วครับ รอบสุดท้ายนี่คือรับสมบัติลุกเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยครับวิเชียรครับเข้าไปเป็นอันดับที่หนึ่งคมสันเข้ามาเป็นอันดับที่สองนะครับ
อาหมีเออไอไอไอเชียงใหม่
เรียบร้อย
อ่ายินดีกับพลังไส้อั่วของท่านด้วยนะนี่เยี่ยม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  นี่ครับก็คมสันก็ดีนะครับพอตัดไปก็คือตำแหน่งให้นะครับอ่ะอันดับที่สามครับมาจากนี่ครับสี่สี่เก้าครับ
อ่า ครับสลาวุธครับ
อ่าสวาวุธนะครับ class B เป็นที่หนึ่งใน class B ครับแล้วก็เจ้าคชาพัฒน์ก็เป็นที่หนึ่งของ
ครับ
class C
ครับตามมาด้วย
แล้วก็ตามมาด้วยเจ้า Peerapong นะครับ
ครับผม
จาก vp32 นะครับ
ครับแล้วก็กิตินะครับ
อ่าเนี่ยไล่เรียงกันมาเป็นไงฮะพี่สนุกไหมฮะพี่
โอ้โหสนุกครับ
นะสนุกนะ
อ่าลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นเลยนะ มีทั้งโซ่หย่อนโซ่ยานด้วยนะ
ลุ้นเลย เราก็งงแล้วอยู่ๆมันดับไปยังไงนะ
นะครับ อืม ก็เดี๋ยวพอมาในรุ่นต่อไปนะครับใครที่ ชอบรถเล็กๆนะครับ ซี เจ็ด มารอแล้วนะครับมารอแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรุ่น